สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวการ์ดนักฟุตบอลนะครับ ท่านใดที่ชื่นชอบในกีฬาฟุตบอล ชื่นชอบการนักฟุตบอลก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ฝากไว้ด้วยนะอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับทุกท่านกำลังเห็นนะครับ กัปตันของไอ้ปืนใหญ่ Arsenal นะ มาตินโอเดนกานะครับนะใบนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งใบนะ เดี๋ยวดีไซน์ของรุ่นนี้นะครับของพานินี่ได้เป็น Chronicle นะ ผมจำไม่ผิดนี่ไง Chronicle นะครับ นี่นะ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง นะด้านหลังจะประมาณนี้ครับมาตินโอเดนกานะ ก็เป็นอีกหนึ่งใบนะครับนะ นี่นะอาจจะไม่ได้วิ้งวับอะไรมากเนาะเผื่อท่านใดชื่นชอบนะครับ ในสไตล์แบบนี้นะครับนะ ด้านหลังก็มีโทมินะแฝงแล้วขอขอติดรูปแล้ว <laughs> นี่นะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการนักฟุตบอลนะ ของไอ้ปืนใหญ่ Arsenal นะครับนะ ก็เป็นอีกหนึ่งใบเนาะที่อาจจะแบบใครที่ชอบเป็นแฟนบอลนะอาจจะไม่ได้เก็บลายเซ็นอะไรเงี้ยก็เล่นใบแบบนี้ก็ได้นะครับสวยๆอีกหนึ่งใบนะนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับอ่าไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ